หน้าฝนเนี่ยนอกจาก ใบเป็นเชื้อราสนิม ซึ่งมันก็จะ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็คงขอแนะนำ เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่อีกสักนิดหนึ่งนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการปลูกมะเดื่อฝรั่งเนี่ย ของบ้านเรา โดยเฉพาะ ฤดูนี้นะครับเป็นฤดูฝนนะครับ เป็นฤดูฝนซึ่ง มีความเสี่ยงมาก ในการปลูกมะเดื่อฝรั่งกลางแจ้งเนี่ย จากที่ผมได้ปลูกมานะครับ ปีนี้เป็นปีที่3ก็พบว่า ฤดูฝน ช่วงฝนชุกๆเนี่ย จะมีการตายตลอดนะมะเดื่อฝรั่งจะสูญเสีย ตายเป็นประจำนะครับ ขนาดปลูกมา3 ปีแล้วก็ไม่เว้นนะครับ มันก็มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ แต่ต้นใหญ่ๆก็ตายน้อยลงหน่อย ต้นเล็กนี่ก็ยัง มีอยู่ประจำครับ สาเหตุหลักๆก็ รากเน่าโคนเน่า พูดง่ายๆก็คือ ได้รับน้ำมากเกินไป เพราะปกติเนี่ยมะเดื่อฝรั่งเท่าที่ทราบกันก็คือ มาจากพื้นที่ทะเลทรายนะแห้งแล้ง ไม่ค่อยมีฝน จะสังเกตว่า ถ้าเราดูใน สื่อต่างๆจะเห็นว่าของต่างประเทศเนี่ย จะงดงามมากเลยมะเดื่อฝรั่งเขานี่ ใบสวยต้นใหญ่โตแต่บ้านเรานี่หายากนะครับ และโดยเฉพาะฤดูฝนเนี่ยจะเห็นความแตกต่างเลย จากที่ผมปลูกมาเนี่ย ฝนนี้เป็นฝนที่3ก็พบว่า พอถึงฤดูฝนใบจะเป็นราสนิมหมดอ่ะไม่มีความสวยงามเลยแทบไม่สวย ถ้าไม่มีโรงเรือนนะครับ ถ้าอยู่กลางแจ้งเนี่ย ดูแทบไม่จืด ตรงนี้ผมปลูกไว้ในเข่งหน้าบ้านเลย เจอได้รับแสงแดดเต็มวันแต่ว่าพอหน้าฝนก็รับฝนเต็มๆเหมือนกัน จะสังเกตว่าใบจะไม่ค่อยมีอ่ะ พอเริ่มแก่หน่อยก็จะเป็นราสนิมอย่างเงี้ย เนี่ย จะได้กี่ใบอันนี้3ไม่ถึง10ใบ 7-8 ใบ 7-8 ใบจะมีใบดีอยู่ประมาณ3-4 ใบที่เหลือเป็นสนิมหมดราสนิม แรกๆก็ขยันตัดนะตัดไปตัดไปมันก็ไม่เหลือแล้วครับ ตอนนี้แทบไม่มีแล้วบางอันก็ร่วงไปแล้วก็จำเป็นครับทำใจ หน้าฝนจะเป็นอย่างนี้หมด ก็ส่วนใหญ่ก็เลยเลือกที่จะตอนกิ่งออกไป แต่ก็เป็นปัญหาอีกเพราะว่า ตอนกิ่งก็ไม่ค่อยออกรากเนื่องจากตุ้มมันจะแฉะ รากจะออกยาก อ๋อนี่ออกรากแล้ว ครับ ปกติถ้าเป็นหน้าฤดูแล้งเนี่ยฝนไม่ตกไม่มีฝนนี่นะหน้าร้อนหน้าหนาวนี่ จะใช้เวลาตอนประมาณ20 ถึง 30 วันประมาณเนี้ย20-30 วันก็จะออกรากแล้ว ถ้า เริ่มออกก็10 กว่าวันก็เริ่มนะ2 อาทิตย์เริ่มออกรากแล้วก็จะใช้ได้ประมาณ25 วัน30 วัน แต่พอเข้าฝนนี่จะนานขึ้นอีก แต่ก็ไม่เป็นปัญหาอะไรนะครับก็พอใช้ได้ มันจำเป็น เราอยู่กลางฝน ทีนี้อันนี้ไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวล ไอ้เรื่องใบไม่มีเนี่ยเพราะ พอถึงหน้าแล้งฝนหยุดใบก็เริ่มสวยมาเองนะครับ ถ้าเราบำรุงดีๆมันก็ออกลูกให้เก็บหน้าแล้งก็ มีหลายสวนที่เขา ปลูกกลางแจ้งเป็นสวนใหญ่แล้วก็ เขาก็จะเก็บผลหน้า เริ่มตั้งแต่มกราไป เดือนปีหนึ่งก็จะเก็บผลประมาณ4 เดือนซึ่งก็ถือว่านานมากแล้วสำหรับไม้ผล ช่วงหน้าฝนนี่ก็ปล่อย ตัดแต่ง ตอนกิ่งขยายพันธุ์ว่าไป นะครับ ทีนี้ มาถึงเรื่องหนึ่งที่มือใหม่ควรจะรู้ไว้นะครับ นอกจากว่า หน้าฝนใบจะเป็นราสนิม จะไม่มีใบแล้วนะครับ ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมาก สำหรับมือใหม่ควรจะต้องรู้ไว้แน่นอน รู้ให้ชัดเจนเลย อันนี้คือความเสี่ยงซึ่งผมก็เคยประสบมาแล้ว มีตายทุกวันขณะนี้ก็ยังมีตายทุกวันนะครับ ไปดูกันมันคืออะไร ก็คือรากเน่าเนี่ยเรียบร้อยแล้วรากขึ้นตายไปแล้วต้นนี้ CDDN ต้นนี้ปลูกมาได้ ประมาณปีกว่าๆเกือบ2 ปีแล้ว ขนาดอยู่ในตะกร้านะตะกร้าผ้า น้ำไหลตลอดแล้วก็ ไว้ชายคาโดนแดดโดนฝนนิดเดียวแค่ละออง ไม่เต็มที่ ยังไม่รอดนะตอนนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมตัดกิ่งเอาไปเสียบไว้ เอาไปเสียบยอดไม่ทัน พอรู้อีกทีใบมันร่วงแล้วก็เลยไปแล้ว ก็ไม่เป็นไรทำใจเดี๋ยวก็อันนี้ก็รื้อวัสดุออกแล้วก็ผสมใหม่แล้วก็มาปลูกใหม่ ถ้า มันมีเยอะแล้วปลูกไว้หลายต้นแล้วอย่างผมเนี่ย ก็ไม่เดือดร้อนอ่ะไม่ค่อยสะดุ้งสะเทือนแล้ว แต่ถ้าเป็นมือใหม่ๆเนี่ยหรืออย่างเมื่อปีแรกๆที่ปลูกเนี่ยใจหายแวบเลยนะอย่างที่ผมเคยบอก ผมรับมา70สายพันธุ์แล้วแต่มันหายไป20เหลืออีก50ก็คือลักษณะเนี้ย เตรียมไม่ทันระวังตัวไม่ทันก็ไป นะครับซึ่งปัจจุบันก็ ชินแล้ว เพราะว่ามันตายเป็นประจำมันก็ชินแล้ว ปีนี้ต้นใหญ่ไปหนึ่งแล้วนะอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะ แต่ต้นเล็กๆนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย ไปหลายแล้วนี่ก็ต้นหนึ่ง อันนี้ รากเน่าเหมือนกันเน่าอย่างเงี้ยรากมันเน่า อันนี้เป็น อิลักกี้นะขนาดอิลักกี้ยังแย่เลย ก็ตอนแรกก็งามดีอะมีใบเลยครบหมด พออยู่ใบมันเหี่ยวก็เอ๊ะเป็นไร ปรากฏว่าเน่าแล้ว นะ อันนี้มันก็แก้ยากนะครับอย่างผมยังแก้ไม่ได้ แต่ถ้า ไม่แน่ใจว่าใช้สารเคมีกำจัดเชื้อราจะรอดไหมนะจะแก้ได้ไหมอันนี้ผมไม่ได้ใช้ก็ปล่อย ธรรมชาติเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะ มันก็ต้องหาวิธีกันไป ก็เดี๋ยวไปดูวิธีของผม นะครับ หน้าฝนเนี่ยนอกจาก ใบเป็นเชื้อราสนิม ซึ่งมันก็จะ ส่วนใหญ่นะปลูกกลางแจ้งจะเหลือกิ่งโดดเดใบไม่สวยนะมันปลูกนี้ แต่อันนั้นก็ไม่ใช่ปัญหาอย่างที่ผมเคยบอกแล้วไม่ใช่เรื่องสำคัญอันดับหนึ่ง เรื่องสำคัญอันดับหนึ่งก็คือ เราจะทำยังไง ให้ มะเดื่อฝรั่งที่เราปลูกกลางแจ้งไว้เนี่ย รอดหมายถึงว่ารากไม่เน่าโคนไม่เน่าไปก่อนที่จะหมดฤดูฝน จะต้องรักษาสภาพรากให้แข็งแรงให้อยู่รอด จนพ้นฝนไปได้ถึงจะรอด ซึ่งก็มันก็มีหลากหลายวิธีนะแล้วแต่ ใครจะคิดได้ยังไงอันนี้ก็ต้องปรับใช้ให้เหมาะสมใน แต่ละพื้นที่ของแต่ละท่านผมก็คงไม่สามารถที่จะ ไประบุชี้ชัดให้ได้ แต่ ที่มาแนะนำวันนี้ก็คือจะให้ดูของผมที่ทำไว้นะครับที่ปลูกก็เป็นตัวอย่างว่า มันก็พอช่วยได้บ้างนะครับ อันนี้คือที่ผมทำไว้ปลูก คือปลูกแบบสองชั้น ชั้นบนก็คือ ล่างแต่ตั้งแต่อนุบาลมาเลยอยู่เงี้ยแล้วก็มาตั้งวันนี้เลยไม่ลงดินละให้อยู่ข้างบน แล้วก็ใส่ข้างล่างวัสดุปลูกให้รากมันไหลลงไปข้างล่างไปเอง นะครับเนี่ยก็ทำไว้ ก็มีทั้งสองอย่างนะครับทั้งทดลองดูคือเอาต้นใส่ใน ถังเลยแบบนั้นนะ นั้นทรงถัง นี่ตั้งทั้งสองแบบ ก็เพิ่งจะเริ่มทำเมื่อฝนนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ช่วงแล้งนั่นนะ จนถึงตอนเนี้ย ก็พบว่า วิธีนี้ยังไม่มีการสูญเสียเลย ทั้งที่กลางแจ้งเนี่ยยังไม่มีเลย ยังไม่มีเหี่ยวเฉาไม่มีรากเน่าสักต้นเดียว ในพวกที่อยู่ในกระถางนะครับหมายถึงว่า ตั้งอยู่ในภาชนะแล้วก็รองอีกชั้นเนี่ยยังไม่มีการสูญเสีย มันมีทั้งกระถาง6 นิ้ว นิ้ว อันนั้น8 นิ้วหรือก็ถุงพลาสติกก็มีนะ กระถางใหญ่กว่านี้ก็มีเดี๋ยวไปดู อันนี้กระถาง10 นิ้ว ก็ยังโอเค ต้นสวยงามไม่เป็นไร เห็นไหม อันนี้ใส่ถังทั้งหมด อยู่กลางแจ้งนี่นับแล้วก็ประมาณทัก60น่าจะสัก60ถัง กลางแจ้งนี่ มีทั้งกระถางเล็ก6 นิ้ว กระถางใหญ่10 นิ้วสุดแล้วก็มี8 นิ้ว แล้วก็มีถุงดำบ้าง ก็เท่าที่พบนี่ที่ทดลองมาเนี่ย ยังไม่มีสูญเสียนะไม่มีเลยแต่ว่า ไอ้ที่ลงถังเนี่ย หมายถึงว่าเอาต้นลงถังจริงๆเลยเนี่ยไปแล้วหนึ่งเนี่ยต้นนี้ เนี่ยหมดแล้วใบ ตัวนี้อยู่ในถังเรียบร้อยไปแล้ว ก็ไม่เป็นไรทำใจ ตอนนี้ผมก็เอาขึ้นมาตัดรากเปลี่ยนวัสดุใหม่ลองดูอีกที ว่ามันจะไปต่อไหมจะออกรากไหม อันนี้ทดลอง เพราะถ้าไม่ทดลองจริงก็คือสามารถที่จะตัดกิ่งเนี่ย ตัดไปชำเลย ได้ รอดไม่รอดอีกเรื่องหนึ่งแต่อันนี้อยากทดลองดูว่า แก้ไขแบบนี้จะได้ผลไหมก็ลองดู ส่วนต้นอื่นๆที่ยังนั่นอยู่ก็ยังมีปัญหาอยู่เนี่ยต้นนี้ก็เหมือนกันนิ่งและเริ่มนิ่ง เนี่ย ใบแก่แล้วรากไม่ไปแล้วลงดิน ลงในถังนี่มันเต็มๆวัสดุปลูกเหมือนกันนะครับเนี่ย ทุกอย่างเหมือนกันหมด ทั้งไอ้ต้นที่ตั้งข้างบนเนี่ยก็คือแกบผสมใบไม้อย่างเดียวกันเพียงแต่ว่า อันนี้เราตั้งไว้ข้างบน เอาน้ำหยดข้างบนนี่ ตั้งอยู่กลางฝนก็ลงไปข้างล่างด้วย ส่วนอันนี้ใส่ถังเลยเท่าที่ให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ย ก็จะมีหลายต้นที่งามดีเหมือนกัน อย่างต้นนี้ หญ้าขึ้นเยอะแล้วได้ก็งามดีนะออกลูกไป เห็นไหม ยอดดี อันนี้อยู่ในถังเหมือนกันเต็มๆก็ ไม่ได้บอกว่าจะไม่ดีทั้งหมด แค่แนะนำว่า อาจจะ มีความเสี่ยงมากกว่าใส่กระถางแบบนี้เท่านั้นเองนะครับ ก็แล้วแต่ลองไปปรับกันดูใช้ได้หมดอันนี้คือคำแนะนำ สำหรับมือใหม่ที่ เริ่มปลูกกันเนี่ยอาจจะกังวล ว่า ใบเป็นราสนิมอันนั้นไม่ต้องกังวลครับช่างมันเพราะเห็นหลายคนถามมาใบเป็นราสนิมทำไงแก้ยังไง ตัดทิ้งไปเลยครับเดี๋ยวฝนหมดมันก็งามเองอ่ะ สำคัญที่สุดคือรากอย่าทำยังไงก็แล้วแต่ให้รักษารากไว้ได้อย่าให้รากเน่า พอถึงหน้าฤดูร้อน อีก6 เดือนที่ไม่มีฝนก็จะงามเอง ซึ่งตอนนั้นก็เหลือเฟือใช้เวลาแค่6 เดือนเก็บลูกเก็บผลได้เหลือเฟือ ก็ไม่ต้องกังวล นะครับ ครับนี่ก็เป็นคำแนะนำง่ายๆนะครับที่ผมใช้อยู่ เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างว่า จะปลูก ยังไง ให้มันรอดผ่านฤดูฝนไปได้โดยอยู่ในภาชนะอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ที่ผม ดูมีแต่อีลักกี้ทั้งนั้นเลยเพราะว่าผมต้องการจะเอามาทำตอนั่นเอง จะหาพันเทพมาเสียบหน่อยนี้เลี้ยงไว้ใน ไอ้นี่ก่อนให้มันแข็งแรงก่อน เสร็จแล้วก็จะตอนออก ก็เสียบพันเทพไปแค่นั้นแหละเสียบมาเลี้ยงกลางแจ้งเนี่ย พอลงดินไว้มันก็งามบ้างตายบ้างเป็นเรื่องปกติ ก็เลย ลองหาวิธีดู ก็ปรับไปนะครับ สำหรับมือใหม่ก็ศึกษาไว้มากๆก็เป็นผลดีนะครับ สำหรับ คลิปนี้ผมก็คงมีคำแนะนำเท่านี้นะครับสำหรับท่านที่ เริ่ม ปลูกมะเดื่อฝรั่ง รับไปแล้วเป็นเรื่องธรรมดาก็อยากจะให้มันรอดอยากให้มันโตแต่ถ้ามารับเอฟหรือมาเริ่มปลูกช่วงหน้าฝนนี่ก็เสี่ยงหน่อย ค่อนข้างเหนื่อยหน่อย ถ้าเริ่มปลูกช่วงหน้าหนาวนี่ก็ ดีครับง่าย ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไร ช่วงนี้จะเป็นเยอะของผมก็ยังมีประจำก็ตายบ้างรอด แต่ส่วนน้อยนะครับ มันก็เริ่มน้อยลงน้อยลงแต่พยายามทำให้ตายน้อยที่สุด ก็ต้องหาวิธีกันไปอย่างที่ผมแนะนำไปเนี่ยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีคำแนะนำเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ